เรามาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ ที่เราค้างไว้ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการดิฟนะคะ ตัวอย่างที่ 2 บอกว่า วัตถุเคลื่อนที่ตามสมการ s เท่ากับ 5t ยกกำลัง2จงหาความเร็วของวัตถุวินาทีที่ 2 และวินาทีที่ 4.5 จากคลิปที่แล้วนะคะ เรารู้ว่า v หาได้จาก ds by dt ก็คือดิฟระยะทางจะได้ความเร็ว v คือความเร็ว s คือระยะทาง t คือเวลา โจทย์บอกว่าจงหาความเร็ว v เท่ากับ ds by dt จากนั้นเราก็ดิฟ 5t ยกกำลัง2ดิฟได้ 10t ทบทวนอีกรอบหนึ่ง d 5t กำลัง2 by dt เท่ากับ 2 คูณกับ 5t กำลัง2ลบ1ก็จะได้2 5เป็น10ก็จะได้ 10t เราก็รู้แล้วว่า v เท่ากับ 10t จากนั้นโจทย์บอกว่าให้หาความเร็ววินาทีที่ 2 t เป็น 2 วินาทีกับ t เป็น 4.5 วินาที เราก็แทนค่า ในวินาทีที่ 2 ก็แทนค่า v 10 คูณกับ t อันนี้คือ t ของเรา t ของเราคือ 2 10 คูณ 2 เป็น 20 ต่อไปความเร็ววินาทีที่ 4.5 ก็คือ vt t ของเราเป็น 4.5 เราก็แทนค่า 4.5 คูณ 10 ก็ 45 จากคลิปที่แล้วเรารู้ระยะทาง รู้เวลา รู้ความเร็ว จากนั้นก็จะเป็นความเร่ง ความเร่งจะใช้ตัว A A คือความเร่ง ความเร่งคือการเคลื่อนที่ของวัตถุต่างๆ จะพบว่าความเร็วของวัตถุแต่ละช่วงจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออาจไม่เปลี่ยนแปลง แบ่งออกได้ 3 ลักษณะคือ ความเร็วเท่ากันทุกช่วง ก็คือไม่มีความเร่ง ความเร็วเพิ่มขึ้น ความเร่งก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นคงที่กับเพิ่มขึ้นไม่คงที่ ความเร็วลดลง ความเร่งก็ต้องลดลง เราใช้เป็นตัว A นะคะ ความเร่ง โดยการหาความเร่ง ความเร่งหาได้จาก A หาได้จาก dv ส่วน ขออภัยค่ะ เดลต้า v ส่วนเดลต้า t ก็คือความเร็วหารด้วยเวลา โดยจะมีสูตรหา A คือความเร่งอีกครั้งหนึ่งก็คือ dv by dt โดยความเร่ง A คือความเร่ง มีหน่วย m ทับ s คือเมตรต่อวินาที m ทับ s กำลังสองเมตร ต่อวินาทีกำลังสอง โดย a หาได้จาก v dv คือความเร็ว หารด้วยเวลา ก็คือถ้าสมมติว่าโจทย์บอกระยะทางมา เราต้องดิฟระยะทาง เราจะได้ความเร็ว จากนั้นเอาความเร็วที่เราดิฟได้ มาดิฟความเร็วอีกรอบหนึ่งเราจะได้ความเร่ง ก็คือดิฟระยะทาง2ครั้งถึงจะได้ความเร่งนะคะ มาดูที่ตัวอย่างโจทย์ โจทย์แบบแรกคือการเคลื่อนที่ใน1มิติ 1มิติก็จะเคลื่อนที่แบบลักษณะต่างๆตามแนวเส้นตรง ก็มีระยะทางมีเวลาเกิดขึ้น ไปที่ กรณีแรกวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ v คงที่ ถ้าความเร็วคงที่ ก็ไม่มีการเพิ่มความเร่ง ก็คือไม่มีการเพิ่มความเร็ว ก็คือไม่มีความเร่ง ไม่มีการเพิ่มความเร็ว ไม่มีการลดความเร็ว s ก็คือระยะทาง โดยเขาจะมีสูตรสรุปไว้ว่า s หาได้จาก ฟังก์ชัน t ฟังก์ชัน t ก็คือ ระยะทางเท่ากับเท่าไหร่ โดยโจทย์ก็จะถามหาความเร็ว และก็ถามหาความเร่ง
ไม่ใช่
ดูตัวอย่างที่3วัตถุเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง ตามระยะทาง s เท่ากับ 9t จงหาความเร็วและความเร่ง โจทย์บอกระยะทางมา โจทย์ให้หาว่าความเร็ว เท่ากับเท่าไหร่ ให้หาว่าความเร่ง ความเร่งก็คือ a เท่ากับเท่าไหร่ โดยโจทย์บอกอะไรเรามา โจทย์บอกระยะทางเรามา ก็คือ s เท่ากับ 9t โจทย์หาความเร็ว เรารู้แล้วว่า ดิฟระยะทางคือ ds by dt จะได้ v v ก็หาได้จากเราก็ต้องหา v v หาได้จาก ds by dt โดยที่ s ของเราคือ 9t แล้วก็เท่ากับข้างๆก็ได้ค่ะ d 9t by dt เรารู้แล้วว่า ดิฟ 9t ได้เท่าไหร่ t มันยกกำลังหนึ่ง ยกกำลังหนึ่งก็คือ n มันจะได้ nt ก็จะเป็น 1 คูณกับ 9 t 1 ลบ 1 จากนั้น เรารู้แล้วว่า t กำลัง 0มีค่าเท่ากับ1ก็ต้องเป็น1คูณ9คูณ1มันก็คือ9นั่นเอง อันนี้คิดแบบไม่ลัดขั้นตอนแต่ถ้าใครรู้แล้วอ๋อดิฟ 9t มันก็คือ9นั่นเอง จากนั้นเราได้ v เท่ากับ9หน่วยของ v หน่วยของความเร็วคือ m ทับ s หรือเมตรต่อวินาที สรุปได้ว่า วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว เคลื่อนที่ ด้วยความเร็ว คงที่ 9 เมตร ต่อวินาที จากนั้นโจทย์หาอีกข้อก็คือหาความเร่ง หาความเร่งก็คือ a โดยสูตร a หาได้จาก dv by dt v เรารู้แล้วว่าเท่ากับ 9 เราก็แทนค่าเลย d 9 by dt d 9 by dt เรารู้แล้วว่า diff ค่าคงที่หรือ diff ตัวเลขมีค่าเท่ากับ0 diff 9ก็เท่ากับ0หน่วยของความเร่งคือเมตรต่อวินาทีกำลังสอง ก็แสดงว่าความเร่งเป็น0ความ เร่ง เท่ากับ 0ความเร่งเท่ากับ0แสดงว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่